สวัสดีค่ะ พบกับเรื่องเด่นเย็นนี้ ญาติผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ชุมนุมปี 2553 เข้าพบนายกรัฐมนตรี เสนอให้รัฐบาลผลักดันร่างนิรโทษกรรมฉบับประชาชนพิจารณาในสภา เนื่องจากเห็นว่าร่างของสสพรรคเพื่อไทย ยกเว้นโทษให้แก่ตำรวจและทหารที่ปฏิบัติหน้าที่ อาจขัดแย้งกับความต้องการของประชาชน ขณะที่วิปรัฐบาลและสภาผู้แทนราษฎรเห็นตรงกันที่จะเดินหน้าพิจารณาร่างพรบนิรโทษกรรมในสัปดาห์หน้า คณะกรรมการประสานงานพรรคร่วมรัฐบาลหรือวิปรัฐบาลมีมติเห็นชอบให้เดินหน้าพิจารณาร่างพรบนิรโทษกรรม เข้าสู่การพิจารณาตามวาระที่ค้างอยู่ โดยเป็นวาระเรื่องเสนอใหม่ ลำดับแรกคือ ร่างพรบนิรโทษกรรมฉบับที่นายวรชัยเหมะ สสสมุทรปราการพรรคเพื่อไทย และ 40 สสเป็นผู้เสนอ นายอำนวยคลังผา ประธานวิปรัฐบาลเปิดเผยว่า เป็นความต้องการของสสส่วนใหญ่ในสภา สอดคล้องกับความเห็นของนายเจริญจันทร์โกมล รองประธานสภาผู้แทนราษฎร ที่ระบุว่าสภาจะต้องพิจารณาเรื่องที่ค้างอยู่ก่อน เนื่องจากร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2557 ไม่สามารถพิจารณาให้แล้วเสร็จภายในสัปดาห์หน้าได้ ขณะที่นายชวนนท์ อินทรโกมาสุข โฆษกพรรคประชาธิปัตย์แถลงว่า พรรคพร้อมสนับสนุนร่างนิรโทษกรรมฉบับประชาชน สอดคล้องกับแนวทางของพรรคที่ให้ยกเว้นความผิดให้ประชาชน แต่หากเป็นร่างฉบับนายวรชัยนำมาพิจารณาอาจเกิดความขัดแย้งได้ วันเดียวกันนี้ นางพเยาว์อังฮาร์ก มารดานางสาวกมลเกตอังฮาร์ก และญาติผู้เสียชีวิตเหตุการณ์สลายชุมนุมปี 2553 เข้าพบนายกรัฐมนตรี เพื่อหารือการผลักดันร่างนิรโทษกรรมฉบับประชาชน เนื่องจากร่างฉบับนายวรชัยเหมะ เป็นการนิรโทษกรรมให้ฝ่ายทหารและตำรวจ ซึ่งไม่เป็นไปตามเจตนารมณ์ของประชาชน ก่อนหน้านี้นางพเยาว์และญาติผู้เสียชีวิตได้ยื่นร่างฉบับประชาชนผ่านตัวแทนพรรคภูมิใจไทย เพื่อขอให้สนับสนุนและนำร่างนำเสนอสู่สภาในวันที่ 7 สิงหาคมด้วย โดยพรรคจะมีการประชุมในวันที่ 30 กรกฎาคม เพื่อพิจารณาเนื้อหากฎหมายก่อนจะมีมติสนับสนุนร่างนี้หรือไม่ต่อไป
ส่วนพื้นที่อำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดสถานการณ์น้ำท่วมยังวิกฤต เนื่องจากระดับน้ำยังท่วมสูงทำให้เจ้าหน้าที่ต้องเร่งเข้าไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยอย่างเร่งด่วน เจ้าหน้าที่เหล่ากาชาดพร้อมนางสาวเบญจวรรณอาจเปลือกผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเร่งนำเรือท้องแบนอพยพบรรทุกถุงยังชีพเข้าไปแจกจ่ายให้กับชาวบ้านพื้นที่หมู่ 7 บ้านทุ่งกระบอก ตำบลสตอ อำเภอเขาสมิง กว่า 40 ครอบครัวที่ประสบภัยน้ำท่วม โดย 11 ครอบครัวถูกน้ำท่วมสูงจนออกจากบ้านไม่ได้ ขณะที่อีก 30 ครอบครัวถูกน้ำล้อมรอบล่าสุดระดับน้ำยังสูงเกือบ 2 เมตร แต่เริ่มลดระดับลงเล็กน้อย คาดว่าภายในวันสองวัน หากไม่มีฝนตกสถานการณ์น้ำเริ่มดีขึ้น ส่วนพื้นที่ตำบลแซออ ตำบลวัฒนานคร จังหวัดสระแก้ว ระดับน้ำท่วมนาข้าวและบ้านในหลายหมู่บ้าน ขณะนี้ยังทรงตัวชาวบ้านเกรงว่า หากคืนนี้ฝนตกหนักซ้ำอีกจะทำให้ระดับน้ำสูงขึ้นและขยายวงกว้างไปอีก ขณะที่สถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่เทศบาลนครเชียงใหม่ จากฝนตกน้ำท่วมเมื่อคืนที่ผ่านมา ล่าสุดระดับน้ำยังลดลงจนเข้าสู่ภาวะปกติ แล้วเนื่องจากเทศบาลนครเชียงใหม่เร่งระบายน้ำแต่ยังให้เจ้าหน้าที่เฝ้าระวังตลอด 24 ชั่วโมง เช่นเดียวกับชุมชนในเขตอำเภอเมืองนครราชสีมา ที่ถูกน้ำท่วมกว่า 10 แห่งกลับเข้าสู่ภาวะปกติเกือบทั้งหมดแล้ว เหลือเพียงทางเข้าหมู่บ้าน หนองตาคง ตำบลหนองบัวศาลาที่ยังมีน้ำท่วมสูงกว่า 60 เซนติเมตร ขณะเดียวกัน ขออภัยครับ ขณะเดียวกัน เตือนให้ประชาชนเตรียมพร้อมรับมือกับภาวะน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก และดินถล่ม โดยเฉพาะในพื้นที่เขาใหญ่ อำเภอปากช่อง เขาแผงม้า อำเภอวังน้ำเขียว และอุทยานแห่งชาติทับลาน อำเภอนครบุรี เนื่องจากคาดว่าจะมีฝนตกในคืนนี้ ส่วนที่จังหวัดกระบี่ เจ้าหน้าที่ยังเร่งตัดไม้ในที่หักโค่นบนถนนเพชรเกษมกระบี่อ่าวลึก เพื่อเปิดช่องทางจราจรขณะเดียวกัน ชาวบ้านที่อยู่รอบๆเทือกเขาเบญเทือกขอโทษครับ ขณะเดียวกัน ชาวบ้านที่อยู่รอบๆเทือกเขาพนมเบญจาตำบลหน้าเขาอำเภอเขาพนม และตำบลทับปริกอำเภอเมืองกระบี่ ยังเริ่มอพยพไปอยู่ที่ปลอดภัยแล้ว หลังระดับน้ำในคลองเพิ่มปริมาณสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน ผมจิรศักดิ์เนยไธสง
ดิฉันนวลละออ เสริฐประสงค์
สวัสดีครับ